ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายค่ะมากินด้วยกันเด้อพี่ๆน้องๆง่ายๆค่ะมาค่ะกินด้วยกันกินด้วยกันมาเด้อทุกท่านทุกคนรีบเข้ามาเล่เข้ามาเล่เข้ามามาช้าอดนะคะ
ปอกมะละกอค่ะทุกท่านค่ะจัดการค่ะจัดการ น้ำนี่ไปล้างเนาะประมาณนี้ เททิ้งตรงนี้แหละค่ะทุกท่านค่ะ หนึ่งลูกเนาะ มาล้างแล้วล่ะไปสับกันไปสับมะละกอค่ะ สับสับปอกปอกนะคะนี่ฮะ อู้ใช้อีโต้เลยเด้อ มันหนักดีค่ะ ก็เราไม่ถนัดเนาะ ที่ถนัดก็คือทางภาคอีสานนะคะแต่พวกเราคนเหนือนะ <laughs> กระเดะค่ะกระเดะค่ะ ไปค่ะสับมะละกอปอกปอกปอกนะปามปายาปอกปอก สับยาวๆก็ทุกท่าน เอามีดใหญ่ก็เมื่อยแขน นะคะ เอามีดใหญ่ก็เมื่อยแขนค่ะเรามันคนเหนือเนาะเหนือนะเหนือสุดยอดในสยามนะคะ เอาบัฒนะตรงนี้นะคะ ปะขูดค่ะทุกท่าน ขูดลงค่ะ ไปขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาตำกันเลยนะคะ เราไปตำกันค่ะ ต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายมากเราเตรียมพร้อมอะไรทุกท่านค่ะไปดูค่ะ ไปดูว่าเราจะทำอะไรเมนูต่อไปนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะคืออะไรเนาะใครรู้ก็บอกมาเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วนะคะนี่ค่ะไปดูอุปกรณ์ของเรา นะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงนี้แล้วค่ะนี่ค่ะ เก็บล้างนะเก็บล้างหลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะเนี่ยค่ะ แล้วเราจะทำอะไรต่อมุมสวัสดิการของเรานะคะมานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะคะเราก็จะเตรียมพร้อมแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปะปายาปอกปอก <laughs> เรามีทั้งสองอย่างนะนี่ค่ะ อืมไม่แน่ใจว่าจะใช้เขียงอันไหนนะคะมาค่ะ โอเค ข้าวก็ยังไม่ได้กินกินยังไม่อิ่มกันตรงนั้นค่ะลง อี พี นั้นมาก็มาเจอ อี พี นี้ต้องเตรียมงานอ่ะนะ นี่ค่ะเราก็จะเตรียมไปเนาะอันนี้เราเป็นเครื่องอะไรนะนิดหน่อยๆนะของเรานะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะปอกมะละกอเตรียมไว้นะคะ อี พี นี้ก็ฝากไว้นะคะแช่กดไลค์แช่กดแชร์นะคะ ชีวิตเรียบง่ายง่ายค่ะจะทำอะไรเนาะนะคุณกับทุกท่านค่ะดูนะ เตรียมพร้อมไม่เตรียมพร้อมดูนะนี่ค่ะตอนนี้จอดให้พี่ๆเพื่อนๆนะใครบางคนก็จอดอยู่ตัวนี้ยังไม่จบแม่นมจะเป็นอย่างนี้เลยทุกท่านค่ะนี่ค่ะ เตรียมพร้อมนะจะทำอะไรต้องเตรียมการนะถ้ามีเวลาถ้าไม่มีเวลานะมิดจิรี่เลยนะเออทุกท่านค่ะก็อย่าโทษกันเด้อทุกท่านทุกคนอันนี้ก็ไว้เพื่อใส่น้ำล้างมือเนาะประมาณนี้เนาะวัตถุดิบเรานะ สูตรของเราเราขาดไม่ได้คือตัวนี้นะเราเราเราขาดไม่ได้นะ คือตัวนี้นะของเราจะอยู่อย่างนี้นะคะโอเคค่ะ ของเราต้องมี อันนี้เป็นที่หนึ่งนะ แต่อันนี้ก็มีพระเอกนางเอกเนาะไปไปสับเส้นมะละกอมาล้างแล้วล่ะไปสับกันไปสับมะละกอค่ะ สับสับป๊อกป๊อกนะคะเนี่ยค่ะไปเก็บผักค่ะ เก็บผักทำส้มตำกันนะคะ ทำส้มตำจ้าส้มตำส้มตำกันนะไปเก็บผักหน้าบ้าน มีผักอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะคะหนึ่งผักยอดกระถินแล้วแหละ เอาเท่าที่เราได้เนาะทุกท่านค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะหน้าบ้านนี่เองนี่ค่ะ นู่นสูงสูง นั่น หลานชายมาทำตรงนี้ละ ดำนากันแล้วล่ะพวกนั้นค่ะ กรอบค่ะเนี่ยกรอบนะเขาจะกรอบนะ เขาจะกรอบอร่อยนะ กิ่งสูงสูงนู่นน่ะเหยียบค่ะเหยียบ ผ้าจะตกไปในท้องร่องก็เปียกเนาะ เปียกได้ไม่เสียนะ เปียกเราได้คืนมานะ ไม่มันก็เสียนะเนี่ย เราจะพยายามเอาเนาะ ตรงนี้อีกไม่กี่อันนะนะนี่ไง เอาอันนี้ไม่มี เจอเลยวันก่อนเราก็มาเอาเนาะ วันก่อนก็มาเอาแล้วทีละ เอายอดอบอวบแล้วกันเนาะ โอ้ย ร้อนกันทุกท่าน ร้อนอีก อุ้ยเด็ดไม้เหี่ยวเลยอะ พอเด็ดออกจากต้นปุ๊บเหี่ยวเลยค่ะ เหี่ยวเฉาเลยค่ะ เอ้ยเอากรรไกรมาไม่ใช่ประโยชน์เนาะพี่น้องเอ้ย เอามือไปเด็ดเขาก็เหนียวสิเนาะ จะมีอีกไหมไปเดินเอายอดอวบๆแล้วกันนะ เอาเดินเอายอดอวบๆก็ใส่ถุงย่ามเนี่ยใส่ผ้ากันเปื้อนเรานี่แหละ อันนี้ก็ได้ใช่ไหม ฝักอ่อนๆก็ไหม ฝักอ่อนฝักแก่เอาหมดอะไรเนาะฝักแก่อีกนะเนี่ย โอ้ยกลัวล่วงจะไปนู่นนะคูน้ำนู่นนะทุกท่านคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราไม่ชำนาญเนาะ เนี่ยเล็กๆเนี่ยชอบกินนะนะ อันนั้นก็แก่เกินไปไหม นะ มันไม่โอเคไหม เอายอดอ่อนๆดีกว่า อันนี้รู้สึกจะฝาดนะมันจะมีสองพันน่ะ อันนี้รู้สึกเขาจะฝาดนะเขาไม่ใช่ยอดขาวนะเพราะ จะมีอีกสองพันเด้อสองสายพันเด้อ นี่ เห็นไหมไม่ต้องซื้อไหมสงสารคนอยู่เมืองนอกเนาะ คนที่อยู่เมืองนอกก็บ้านเราทำทิ้งกันแน่ๆเลียราดเป็นวัชพืชไร้ประโยชน์ แดดเปรี้ยงๆแดดเปรี้ยงๆนายมาทำอะไรนะ แดดเปรี้ยงๆค่ะ เราจะไปกินส้มตำนะตรงนั้นค่ะ นะคะ แล้วเราจะไปกินส้มตำส้มตำกันนะเนี่ย เดี๋ยวมีผักสองชนิดแล้ว เป้าหมายอีกหนึ่งจุดนะ เอาเยอะๆเราชอบกินเยอะๆอุ้ยโดนไม้เกี่ยวขา อันนี้ไม่อวบนุ่นอวบ เราจะเลือกต้นอวบๆอย่างเงี้ยนะ ยอดอวบๆไม่ใช่ต้นอวบๆเนี่ย นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไปให้มันโป่งก็ อีกรอบมาหวังว่าจะอ้วนอุ้ยน้ำไหลอะฝนตกแล้วนั่น ปล่อยน้ำอ่างมาสมทบหรือเปล่าเนาะ อืม โน่นค่ะ ไปค่ะไปอีกอย่างหนึ่งเนาะแล้วนางกระเลื้อยออกมานะนี่ค่ะ ที่เรามาเอาประจำนะพนักงานก่อนนะเห็นเด็กมาเอา โอ้ยพี่น้องนั่น นี่ค่ะ โอ้ยนี่ค่ะ เด็กในโกดังนี่แหละ เปลี่ยนกันตัดเปลี่ยนกันเอาไปทานเนาะ มันเป็นสาธารณะอยู่แล้วแหละ อืม ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะ แค่เราออกมาเก็บก็แค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย ด้านได้ไออดนะกลัวฝนไม่ตกเห็นไหมยอดเขาจะเหี่ยว โอ้ยเหนียว เหนียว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  นี่ค่ะ ต้องทานเยอะๆผักเนาะ กินทานผักเป็นยากินผักเป็นยาเนาะค่ะเนี่ย ร่องรอยร่องรอย เก็บเข้าไป เก็บเข้าไปสนุกสนานแต่เราออกมาตอน สายๆเนาะมันร้อนนิดหนึ่งแล้วเราจะทำเมนูส้มตำค่ะ เนี่ย เราจะเอาแต่ ต้นอบอวบ มีกรรไกรแต่ ขากล้องไม่ไม่ได้วางค่ะตรงนั้นค่ะ โอเค เฮ้ยร้อน อันนี้อวบไหม อืมอันนี้ก็อวบเอ้าสุดละเด็กๆมาเอาละ อันนี้ มีใบสักนิดๆก็ได้เนาะ อ่ะเนี่ย กล้องแกว่งก็ขอโทษเนอะ ทุกท่านค่ะกล้องแกว่งก็ขอโทษเด้อเนี่ย นี่ค่ะ เมื่อวันก่อนนะเขาไปเอาตรงนู้นเขาเอายอดตุ่มๆมานะ กินมันไม่เหมือนกันเนาะคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่เขานะคะ เราชอบยอดเลื้อยๆอย่างนี้นะผัดปุ้ม นี่ค่ะ เด็ดทุกวันก็ยังได้เนาะมันมีเยอะแยะนะคุณค่ะ เด็ดทุกวันก็ได้ นี่ค่ะ เห็นไหมยอดของเขา ไม่มีอะไรหรอกตรงเนี้ยไม่มี แมลงสัตว์กัดต่อยอะไรไม่มีหมาหมูหมาก็ไม่มีนะเนี่ยเห็นไหม ยอดเขาก็จะเลื้อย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 เห็นไหม ยิ่ง ยิ่งดึงก็ยิ่งเจอนะ ยอดเขาก็จะอ้วนๆ ไปพอแล้วท่านค่ะได้แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ ไปค่ะ ตามถนนเนี่ยหน้าบ้านเราเนี่ย ข้ามมานี่ก็ถึงหน้าบ้านเราแล้ว แล้วเราก็ได้แล้วเนาะ ไปแล้วนะคะ เสร็จค่ะผักเสร็จแล้วนะคะมา ทีนี้จะพร้อมแล้วเด้อตรงนู้นก็พร้อมแล้วเด้อ มาตรงมุมสวัสดิการค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเยอะแยะตะแปะเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่เราไม่มีน้ำปลาเด้อเราไม่ใช้น้ำปลานะคะทุกท่านค่ะคลุกพร้อมแล้วค่ะกล้องจะพร้อมแล้วค่ะนู่นค่ะอิเล็กเคขาอยู่ตรงนู้นนะนะมุมสวัสดิการเราอยู่ตรงนี้นะนี่ค่ะมัน มันลกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าปะ ตามกันแล้วเรากินข้าวด้วยกันเนาะกินส้มตำด้วยกัน
ค่ะมื้อเที่ยงมื้อเช้ามื้อเดียวกันค่ะพร้อมแล้วเชิญค่ะทุกท่านทุกคน <laughs> แล้วก็จะเหลือไปรอบบ่ายอีกนู่นนะคะหลังจาก พี่ๆเพื่อนๆเราลงเขาขึ้นแล้วสามโมงสี่โมงหิวอีกหนึ่งรอบนะคะมาค่ะมาทานด้วยกันนะคะมาจ้าจ้า หนึ่งกำลังใจก็เป็นขวัญกำลังใจให้เจ้าบ้านนะคะช่วยกันกดไลค์กด subscribe นะคะไปติดตามกันจ้า
ส้มตำค่ะมาค่ะ กะปินะคะของเราจะเป็นสูตรหลวงพระบางนะคะ หลวงพระบางหลวงพระบาง เราใส่กะปินะคะเนี่ยเป็นอย่างนี้ค่ะ ตำไปเลยค่ะ ไปค่ะมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเรามีมะเขือเทศไม่สุกเนาะ หายากมากนะคะช่วงนี้ มีค่ะแต่มันไม่สุกค่ะ ของเราเอง ลูกเล็กลูกน้อยของเราก็มีนะ แต่มันไม่ค่อยสุกมันไม่สุกค่ะนี่ค่ะ แม่ เราก็ต้องใส่เยอะๆใส่เยอะๆนี่เลย ใส่เยอะๆใส่เข้าไปค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย อุ้ย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตามผู้ใหญ่ชูค่ะ ตามด้วยผู้ใหญ่ชูนะคะ ปลาร้าของเรานะคะ แค่นี้พอค่ะ พอพอพอนะคะ มะเขือพวงลงค่ะ ไม่ต้องเอาเผ็ดนะคะกินเผ็ดบ่เป็นค่ะ หิวข้าว ไปเดี๋ยวเราไปกินด้วยกันเด้อเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงเด้อ ค่ะ มะนาวของเราก็นะคะ เพิ่มอีกไหมเพิ่มอีกสัก เพิ่มอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวนะคะเอามะนาวเพิ่มแป๊บนึงค่ะ เอาสิลืมใส่ ลืมใส่น้ำตาลสิคะทุกท่านค่ะ ขาดไม่ได้คือน้ำตาลค่ะเราเอาใส่น้ำตาลอ้อยดีกว่าเนาะ ใส่น้ำตาลอ้อยไปนะคะทุกท่านค่ะป้าด ลืมสนิทค่ะ เสียงดังไปนิดนึงขอโทษที่ ขอโทษค่ะ น้ำตาลอ้อยนะมันจะหอมนะ มะเขือพวงก็เอาพอแหลก เอามะนาวอีกลูกหนึ่ง มะนาวมะนาวลูกต้นที่ต้นเองค่ะ น้ำก็เยอะเหมือนกันเด้อน้ำเยอะนะคะนี่ ลงไปทั้งรุ่นเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยนะเรามีอะไรจะใส่ก็ใส่นะ แต่แอดชอบชอบชอบอะไรรู้ไหม เราก็จะใส่อันนี้ไม่มีใครไม่เหมือนใคร เหมือนใครไม่เหมือนเราเราก็ไม่เหมือนใครเนาะไม่ต้องเอาเหมือนใครใครก็ไม่ต้องมาเหมือนเราเนาะ สูตรค่ะสูตรของใครก็ของใครสิเนาะ ค่ะ เราจะเอาผักบุ้งใส่ไปด้วยเลยนี่ค่ะ สูตรสหเฮดเราเองนี่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ลงค่ะลงค่ะ พร้อมด้วยเส้นมะละกอก็ลงค่ะตุ้มค่ะทุกท่านค่ะ ตุ้มตุ้มตุ้มนะ โอเคนี่ค่ะไปค่ะ มันก็จะอร่อย ปลาร้าพอไหมเนาะ ชิมดูก่อนนะประมาณนั้นละ ชิมก่อนคำใหญ่ๆ อือหือ ลงตัวค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มะละกอเรามันจะไม่กรอบนะคะทุกท่านเพราะซื้อมาหลายวันเนาะ อีกคำหนึ่งอร่อยค่ะ อืมอือหือไปเรามาตักเลยนะคะตักเลยค่ะ จานมาแล้วจานมาแล้วค่ะ จานมาแล้วจานมาแล้ว ใส่จานเลยค่ะนี่ค่ะ จานวางลง นะคะ เส้นมีนิดเดียวเท่านั้นค่ะ แค่นี้ อร่อยค่ะ แค่นี้ก็เลิศเลย perfect แล้วเนาะประมาณนี้นะคะนี่ หน้าตามะละกอตำส้มมะละกอเราก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะค่ะและแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะมาทานด้วยกันค่ะหน้าตาจะไม่ไม่สวยนะแต่มันอร่อยมากค่ะสุดเวอร์ค่ะเสร็จแล้วค่ะมาทานด้วยกันค่ะมาค่ะมาค่ะกินด้วยกันมาเด้อค่ะ ร้อนก็ร้อนค่ะทุกท่านค่ะมาทานด้วยกันค่ะ สไตล์เรียบง่ายเด้อนะคะนี่ค่ะ บอกว่าสไตล์เรียบง่ายเห็นไหมสไตล์เรียบง่ายไหมง่ายไหมคะง่ายไหมคะ กินแบบง่ายๆก็ไม่ต้องยึดติดกันมาค่ะ มาอ้ำนะมันถึงหน้าตาไม่ ไม่สะสวยแต่อร่อยค่ะ อือหือ อืม นะคะ หิว เด้อมาเด้อ อาค่ะ สูตรหลวงพระบางเขาใส่กะปินะ <coughs> อ้าว อร่อย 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 นี่ก็ขอไปก่อนนะคะ สุขสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ กินด้วยกัน กินด้วยกันเด้อนะนี่ค่ะ ก็มีแค่นี้ก็กินแค่นี้นะ ไม่ต้องกินอะไรเยอะแยะนะนี่ค่ะ ได้แค่นี้ก็ โอ้โห ถือว่า เราก็ยังมีบุญเนาะได้ทานนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาส้มตำนะคะ อาหารจานด่วนของเรานะ ไปก่อนนะคะ สุขสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย